ครับได้แล้วครับเสร็จเรียบร้อย เมนูต้านโควิดวันนี้นะครับลาบปลาดุก นะครับ ผักหาเอาตามพอที่จะหาได้นะครับเพราะว่าเราไปตลาดไม่ได้ นะครับ แล้วก็ผักกินแก้มเนี่ยเป็นผักในสวนเรานะครับ ในยุคที่ยังไม่ค่อยมีผักอะไรมากนะครับเป็นผักพื้นบ้าน ผักเกิดตามธรรมชาติไปก่อนก็จะมี เนียมหูเสือนะครับเนียมหูเสืออันนี้จะให้รสชาติซ่าๆ กินกับลาบเขาก็นิยมกันอยู่นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ผมให้ฉายาขมอำลำนะครับ ขมอำลำนี่ก็คืออันนี้ เป็นยอด เอสะเดายอดสะเดาอ่อนๆเลยนะครับ ถัดไปอันนี้เป็นผัก ผักปัญญา ปัญญาแข็งนะครับปัญญาพวกเด็กดื้อ ก็คือเป็น เอผักอ่อมแซบนะครับ บางคนเขาก็เรียกเบญจรงค์นะครับอันนี้เอามาปักๆไว้ตั้งแต่เริ่มมาบุกเบิกมาทำที่นี้ เพราะว่า จะได้มีผักกินนะครับชอบกินผักก็ได้กินตาม สมความอยากนะครับก็ตอนนี้พอฝนตกปุ๊บมันแตกเต็มเลย นะครับเราก็ได้มีกินในยุคโควิดมา โควิดก็มาพอดี เราก็ไม่ได้มีผักพอได้พึ่งเลยครับ